ลง
อ๋อ โอ้สิไดีนึงเขาอยู่มานึงเลยเนี่ย
โอ้กระดูกกระเดา มีปลาอื่นเริ่มมาแทรกซ้อนแล้ว เอาสบายดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดีทุกคน นี่
นอนตัวนึงครับ
ผ่านบี้บ่นี่เนาะผ่านบี้
มากันเนาะ
แล้วก็ผ่านค่ำ
นี่กันยังละนอนรอบแจ้ง
ผ่านป้องเนาะแล้วก็ผ่านคิง โอ้มื้อนี้ก็นอนบ่หลับแล้วมื้อนี้ว้าวุ่นละยามปลาเท่าไหร่ก็ได้เท่าละสองโลสามโลปลายังเกาะปลายังเกาะ
ปย้อน
อันย้อน
ปลาย้อนเนาะโอ้ห้ายากเลยปลาย้อนพี่น้อง เดี๋ยว
ไหนคำรอบนี้มันคำเราสิพักประจำปีแล้วได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผ่านป้องกับ ผ่านป้องกับผ่านคิงสิพยายามเนาะไปเอา
มาจิ้มเด้อเครื่องอ่ะ
ไป
เออเพิ่งใส่หัวเนี่ย
เออ โอ้ก็เวียง
ละเอียดเนาะ
มาทุกคนไม่เป็นก็มาหานี่เนี่ยมานอนรั่วรั่วกันนี่อย่างนี้
ไป
ดีดี
เออเราจะบ่ได้นั่นเนาะ
นี่ โอเคทุกคน ไป อันนี้จะเป็นรอบซี่ได้ไง โอ้อากาศนี่เริ่มหนาวเขาเลยจิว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 แล้วเลยนี่
เก้าเนาะ เองเก้าเนาะ
หนาวกว่า หนาวกว่าเก่า ตำแหน่งเก่าตำแหน่งเก่า
อัดแล้วนี่
อืม
ว่ามัดเดียวยืดไปเลย
<laughs> รั่วนี่ ฮะ หนาวกว่า เบิ้งอ้ายอ้ายนำขึ้นนั่นแหละ เบิ้งแต่อ้ายนำขึ้นนั่นแหละหนาวกว่าเก่า เดี๋ยวแกเสือกก่อนทุกคน เดี๋ยว เออ เออ ค่อยๆตูดเสือกไปทุกคน ตอนนี้นี่สิบโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยเนาะสิบโมงครึ่งของวันที่สาม โอ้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  เอ้า เป็นอะไร เออ ไก่โค้งเนาะ ไหนบอกทำเนี่ย เดี๋ยว ผมขั้ววะ เดี๋ยว โอ้ ตูดไปไว้แห้งโหด เออ ไป ท่านผู้ชมไปลุ้นน้ำกัน รอบนี้เป็นรอบที่สี่ โอ้ป่ายังเหรอวะเนี่ย รอบที่สี่นี่คือว่า โอ้โหโห
โอ้ บ้านเก่าบ้านเก่า
ตรงคือเก้าเนาะ เดี๋ยวคือเก้าทุกคน
โอ้ป่านี่นี่
อืม
ป่ายังไง
ป่านเนี่ย
ยังบ่ได้เอาน้ำออกจากเทื่อเว้ย
นะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวเรามากันข่าว โอ้ เออ บรูดเนาะ
<laughs> ดีแต่คนบ่รู้เนาะ <laughs> มือไม่
ไอ้เรื่องอยู่ อ่า บอจอนกระทรงขึ้นเลย ทรงเปียกเลย
โอ้เกือบพอเจ้าอ่ะ
เปียกวิ่งยากเลย
เกือบพอ ไม่เห็นบ่
งอกเหรอ
โอ้ได้มัดบันมัดดีๆก่อนวะนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยผ่านป่อง บ้านไหนวันนี้ผ่านป่องเนี่ย
มานี่เนาะห้ามบ่ด่างเนาะ
เออ เรื่องอยู่
โอ้มาเธอทำอิดเลยนี่
โอ้โลไปสองโลสองโล ตอนนี้หมดขึ้นกันแล้วตอนนี้เนาะ
อ่าบนอนก็ได้แล้วขนมมันน่ะนี่
สมองสมองครึ่งสมองครึ่งเรามายาม
<laughs> ถึงถึงไอ้
เออ
โอ้ยคือเก่าคือเก่า ม่านคือเก่า
ตามเก้าทุกคนฮะ อ่า
ปริมาณซ้ำเก่าอยู่ประมาณสองสามโล
อืมประมาณสองสามโล ปลายอนส่วนเป็นส่วนไล่เนาะโอ้เดี๋ยวนี้มีปลาอื่นเข้ามาปนเลย อ๋อ ปลาตัวใหญ่เลยนี่ เนาะ เทื่อละสองโลสามโล
บ่ท่านนอนก็ได้เนี่ย
โอ้ พักพักที สองโลสามโลมั้ง
เออ
อ่าตอนอะไรวะเนี่ย
พบอีกวันนึงก็
เออ โอ้ในเรื่องพี่น้อง อีป่าแซ่บหมดเลย เดี๋ยว โอ้รอบที่สี่ก็อย่างมากคือเขา
ออกเหนื่อยอีก
บนเก้าเนี่ยเนาะ โอ้ยังอยู่นี่ตัวนึง ขาดคะแนน
โอ้เน่าเน่าเน่า
โอ้
เน่า
ฮะ อันไหน อึ๊บ แหมบ้านเราหมดเนี่ย ทุกรอบแล้วทุกทุกรอบทุกรอบ โอ้ ได้บ้านละกะต้าเนาะ คักไล่คักไล่ไปไปทอกมา
มาอยู่เนาะ
ตรงกับพันกิ้งเวลาเขานอนแทบมือ
ม่านเลย
ถ้าหลับถ้านอนไปเป็นไ
พูดเนาะ
แต่น้อยดึกๆมาอีกยังไงงูบ่เนี่ย
ไม่ปลามากมาติกๆเลย
โอ้หูเลื่อม
หูเรื่อง
หูเลื่อมมาเขามาเลย
อ่ะเทลง
อ๋อ โอ้สินึงเขาอีกมานึงเลยเนี่ย
โอ้กระดูกกระเดา มีปลาอื่นเริ่มมาแทรกซ้อนแล้ว
เนี่ยเริ่มมาเห็นบอกปลา
รอบซี่รอบซี่เนี่ย เวลาสิบโมง
มากอกอะไรเนี่ย
เออ มักเดือ
เลือก
เวลาสิบโมงครึ่ง โอ้
ท้ายเหืองส่วนก่อนมันคือตึงกับรถ
ส้นก้อนเนี่ย
ดึงขึ้นก้อนเราอะนะ
ขึ้นว่าลมหูเหรอ
ดึงเสือข้างหัวหาขึ้นมาต่ำๆให้กัน
พอ ท้ายมันย้อนไปทึกก่อนน้ำคือนะ
เหตุในตกเรือเนาะ
ต้องหนุ่มน้ำปะโถ ใส่แม่
บ่เลิกดอกแต่มันแห้ง
มันแห้ง ไปที่ไป
เน่ามาดู
สองศูนย์ นี่ป่า ป่า เหนียวมากมันป่า
ประโยชน์มันเนาะ
มีแต่ประโยชน์
ปลาตะละเม็ดนี่อ่ะ
ผักกันได้เอาสินะฮะ
นุ่งยาขนาดนี่ นอนมารับแล้วเป็นอะไรนะครับ
เออ
ครับครับ
ผักกันเวทได้ยังไงแท้ได้บ้านป่านี่นะ
โอ้โหพี่ที่โต้งโง่นี่
บ่ได้บ่ได้
ป่าเมาน่ะ
ปลาเมา
ป่าเมาป่าเมา
ทีนึงเขากินเขาเลย เขากินกาแฟแล้วก็เฮ็ดตื้ม
ไข่เต็มปุ่มนี่ประมาณ
บันนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งมาเนี่ย
ปีนที่นี่
ปิ้งไหมปิ้งรถอยากกินอะไรก็เฮ็ดแล้วนะ
ยักษ์กันที่รู้แล้ว
บ่จำกัด
สดมีหอนๆ
ยากนะอยากจี้ก็จี้อยากปิ้งก็ปิ้ง
เนาะครับเนาะ
เออแบบค่อยผ่าน
เป็นไงผ่านพี่ตัวนี้ผ่านเดี๋ยวบนตรงนี้นะ
อ้าบ่ปานใดเถอะ
ยังบ่ผ่านได้เท่านี่
มันปานใด
มันต้องหลัก หลักห้าห้าโลเท่าเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้เทื่อละสามโลพี่น้อง
เออเธอสองโลสามโลก็ถือเป็นดีแล้วตอนนี้ห้าแจมันจะได้ว่าสิบปลายโลเศร้า
บ่เอาปานใดเถอะ
โอ้มันกัดมือป่านคุณเนาะคุณเนาะ
บ่แซ่บนะป้าเนี่ย แซ่บปานใด
ตักมือเจ็บแล้วอดเอาไปอดบ้านเอา
โบน
เขา
ไปจบเนาะ
เออ ผู้ใดมักปลาย้อนเรา
เอาแวบเบิ่ง ยูทูบ มานะ
คอมเมนต์มาเลยเด้อ
เบิ่งโทรศัพท์ทีละเบิ่งนี่อันเมียเราขนมช่วยป้าไปบังค่าหันมาจกกิน ตามเบิ่ง ต้องโทรศัพท์เมียเมียนั้นเอาถ้วยเชื่องแล้วก็ปืนที่จกทิ้งไม้มันยัดป้าเขา
<laughs>
เฮ็ดเบิดอยู่ว่ะ
ยุ่งคักเนาะ
เอาเอา
อ่า
หักแตกหักเต้น
ตัวกันเลย
ตาหัวเข้าเธอได้เลยวะ
โอ้ได้นั่งใส่ได้นี่ป่าไร่นี่
ตัวใหญ่สมัยเนาะนี่เนาะรอบนี้เนาะ
ได้นั่งใส่ได้นี่
โอ้
เป็นน้ำงูนะตัดน้าเจ้านะ
เนี่ยตัวใหญ่
เออผ่านป้อง
มันเป็นยังไงแท้ๆนี่
ได้เรื่องเลยมันนี่เนาะ
มันเหงา
คือว่าตกเครื่องเราเมื่อกี้ลมกึกหนึ่ง
โอ้เนื้อต่ำหินโอ้เกือบโดดอ่ะ
เหรอนั้น นั้นมันเวลาเจ้าที่นำตีเขาทายเหือมันหยอกมาเห็น เวลาเจ้าเสียออกแล้วเจ้าจับเขาแล้วเจ้าดึงมือเนื้อนิดนึงมันถ่ายรูปนั่นก่อน
เออ โอ
เอาวิดหิ
้
เออเออถ่าย
นก่อนเนาะ
อ่า
วิดหินแล้วก็สาออก
เออหนึ่งเกียร์
ถ่ายบวิดอ่ะดีว่าพวกเจ้าบ่โยนลงน้ำนั่นน่ะ
มันนี้ได้บทเรียนได้ประสบการณ์แล้ว
ทึกไทยทอด
มื้อนี้เฮ็ดเองเลยแหละมื้อน่ะ
ไทยทอดวิสาให้ได้เนี่ยมันนี่
ขันใหญ่เพิ่นให้ทอดซะฮะป่ายัง
มื้อนี้ลุงคำสิถ่ายทอดวิชาอนามัยอนามัยตรง
ทำไมโต้งลงวะ
ไม่
มันคือปลานิ่นเนี่ยคือปลานั่น
อ่าปลาคันเหนือ
น่าไล่ซื้อบ้าน
เออดีไหม
อ่าบ่แซ่บบ่ป่านนี่นะ
คือปลานิ่นเนี่ย
แซ่บปานใด
บ่แซ่บปานใดนี่
ผมกินหรอก
อ่าผู้ใดมักคอมเมนต์มาเลยเด้อเนาะ
แต่ว่าค่ายนี่ค่อนข้างโลยักแพงเนาะบ่แซ่บนี่เนาะ
ท่านผู้ชมอยู่ ฟังลาวฟังไทยว่าอยู่ต่างประเทศบ่ผู้ใดมักป่านี่แล้วก็
ส่วนในเมืองเขาก็ขายเขาแต่หาอาหารซื่อๆป่าเนี่ย
คอมเมนต์มาได้เนาะ
แม่น ค่ายตลาดก็บ่ซื้อกินมันแพง
ได้ไล่พูดจะลืมซื้อป่ายังก่อนเนี่ย
หย่อน
ปลาย้อนโอ้ ลืมซื้อแล้วเนี่ย
มัน ล่องมันกินแล้วล่องน้ำนำผิดบ้านโง่โง่ที่ลงลึก
โอ้คันเฮากลางบ่อนรูปแล้วแม่นแล้ววับเนาะ
เออลุกลึกเขาโต้งลงลุกนำระดับชาวเส้นนั้นแล้วบ่ได้ พี่นันโนบอกว่าพอแล้วลุงเฮ็ดมันทึกแล้วยำไม่ได้กระบัดกิโลห้าลู
ปลานี่นะ
เออเอาสักมาฟังผมก็ยับลงยับลงอย่างนั้นมันควบหมดนะมาบัดเจ้าเพ
มันจะกวมหัวเนาะ
มันนี่ชื่ออันบนหัวเหือเนี่ยมันเป็นวับอันเป็นพักนึงลงนั่นเด้
โอ้ เที่ยงอาจารย์ขนาดมันครับ
เสียงอาจารย์เนาะเนาะ
เออ วับลงหันมันนี่ หลักกะลิบอันนั้นงามกะลิบนั่นกะลิบโอ้ กูสันโอ้กูเยอะ นอนวะให้ก็นอนเอาเละมึง เราด่าบุปังความเราหลัว เขาใส่กินมาแต่กี้เข้าหูบันเดอร์บันเดอร์ไปลื่นเขายังตัวห้าเขามามือ วันเมื่อก่อนนี้สัตว์
ลื่นอาจารย์เนาะ
ป้าทึกรอบเดิมชิโลห้าโลไปกวนมันยังสัตว์
ซ้ำนั้นมันก็สุดแล้ววะเนาะ
โอ้ จนได้ ทางนี้จนได้เกือบเต็มแล้วนะ
ม่านขนาดเลย
แต่ว่าคำมา
ยังไตไล่กูรังเต็มเลย
ไล่กู
ในสไลด์กันยังบ่พอ
แล้วมันกวมหมดนาฝั่งนั้นฝั่งนี้อ่ะ กวมบ่ได้ครับเจ้าเฮ็ดกวมโพดก็ซะว่ามันบ่จม
บ่ขนาดตรงยังก็คืออยู่เนาะ
ตรงยังแม่นแท้ มันตรง
อืม
ยังอีเตอร์ก็ทึกจ้ะ
โอ้มื้อนี้ก็ได้เรื่องเลยพี่น้อง สี่รอบมื้อนี้ก็ได้ประมาณสิบปลายโลแล้วนะสิบเอ็ด สิบสองโลแล้วนะ
เฉลี่ยรอบละสามโล
มีแต่ป้าแนวนี้หมดเนี่ย ผ่านบี้บ่มักปานใดในป้านะ
ปานใด
ปานคำกับบ่มักปานใด
เบื่อเบื่อ
ลูกคำเอาปลาเนี่ยไปให้เราเราก็หายหัวสิ
หาย
กินละ
สี่สิบโลพอดี
สี่สิบโลพอดีเนาะ
ในพุทธสิบโล
เอา เต็มทางกันซะ อืมนะเรื่องละ ล้างก็เนาะ
ล้างโลล้างเลยครับ
นี่พี่น้องโอ้
บะไม้เนี่ยบะไม้เอาเลย
สามโลอันนี้ มาล้างกันก่อน โอ้ยเอามาทอกไปขังก่อน ปะทุ ทอกไปขังก่อน
ลึกขนาดเนาะ
ปลาชั่ว
ลึกนะ
น่าอยากได้สีใดใช่ไหม
ห้าสี่สิบ
โอ้ สิบเอ็ดสิบสองโลเลยหนักเอาย้อนเลยเนี่ยยกเบียกขึ้นแล้ว
ต้องเลือกเอาเลยปลากันเลยเนาะ คัดเอาเลยนะคัดเอาต้นปลาย่อนเลยนะ
ปลาอื่นมันต้องลงมาเอาแต่ปลาย้อนลงมา
ทางบี้นี่ ยักเครียดแล้วเนี่ยได้ปลาย่อนไล่ผล
ปลาไหนบ่มักปลาไหน จะกินมีแหละบ่กินแหละปลานะ
อ่ารายการรอบดึก ตรงนี้